นี่คือ ห้า สัตว์สุดประหลาดจากทั่วโลกที่เห็นแล้วต้องร้องว่านี่มันตัวอะไรกันเนี่ย หนึ่ง. Mexican Mole Lizard กิ้งก่าหนอนยักษ์จากเม็กซิโก สัตว์ที่ดูเหมือนลูกผสมระหว่างงู หนอนและกิ้งก่า มีขาแค่คู่หน้าสองข้างเท่านั้น อาศัยอยู่ใต้ดินเป็นส่วนใหญ่ และสามารถเคลื่อนที่เหมือนเครื่องเจาะอุโมงค์ขนาดเล็ก ยาวประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนติเมตร ตัวสีชมพูคล้ายหนอนยักษ์ที่มีหัวเป็นกิ้งก่า สอง. จิ้งเหลนจระเข้ตาแดง Red Eye Crocodile Skink เจ้าตัวนี้ขึ้นชื่อเรื่องตาแดงเหมือนกำลังโกรธ มีเกล็ดแข็งเหมือนจระเข้จิ๋ว ความยาวเพียงประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตร นิสัยขี้อายมาก เจอคนทีไรรีบวิ่งไปซ่อน แต่เวลากลัวมันจะส่งเสียงร้องคล้ายลูกหมาเบาๆด้วย เป็นหนึ่งในสัตว์เลี้ยงแปลกที่คนทั่วโลกให้ความสนใจ สาม. ปลากบ Frogfish นักล่าที่พรางตัวดีที่สุดในทะเล หน้าตาเหมือนก้อนหิน ก้อนฟองน้ำ หรือปะการังมากกว่าปลา มันสามารถพรางตัวแบบแนบเนียนจนแทบแยกไม่ออก มีเหยื่อล่อเหมือนคันเบ็ดอยู่บนหัว ใช้ดึงปลาให้เข้าใกล้ แล้วงับด้วยความเร็วระดับสายฟ้า ถือเป็นนักซุ่มโจมตีอันดับต้นๆของท้องทะเล สี่. Coffin Fish ปลาโลงศพสุดหลอนจากใต้ทะเลลึก หน้าตาเหมือนตุ๊กตาเน่าๆผสมปลากบ แต่จุดเด่นคือมันสามารถพองตัวคล้ายบอลลูนเพื่อป้องกันตัว อยู่ในความลึกระดับที่แสงลงไม่ถึงทำให้รูปร่างดูแปลก ราวกับสัตว์จากโลกอื่น บางครั้งถูกเรียกว่า Sea Toad จากท่าทางเดินเหมือนคางคกใต้น้ำ ห้า. หมีน้ำ Water Bear สิ่งมีชีวิตอมตะขนาดจิ๋ว ตัวแค่ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร แต่เป็นสัตว์ที่อึดที่สุดในโลก ทนความเย็นระดับลบ สองร้อย องศาเซลเซียส ทนความร้อนเกือบ ร้อยห้าสิบ องศา อยู่ในสูญญากาศอวกาศยังไม่ตาย และเมื่อไม่มีน้ำ มันจะเข้าสู่โหมด cryptobiosis พักการทำงานทุกระบบ แล้วกลับมาฟื้นได้เมื่อมีน้ำอีกครั้ง และนี่คือ ห้า สัตว์หน้าตาแปลกที่พิสูจน์ว่าโลกของเรายังเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตที่เราแทบไม่รู้จักเลย ใครจะไปรู้ บางทีใต้ดิน ใต้ทะเล หรือแม้แต่ละอองน้ำรอบตัวเรา อาจมีอะไรที่น่าทึ่งกว่านี้ซ่อนอยู่ก็ได้